สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนพลโพคำ แผนกช่างวิชาอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น ชั้นปวช 2
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเจษฎาจันเลิศแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ มาจากวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น ชั้นปวส 2
สวัสดีครับ ผมนายเดวิดลิน มาจากวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ ชั้นปวช 2 วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับ
สวัสดีครับ ผมนาย Watchaya สำราญเที่ยง แผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์ จากวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น ปวช 2ครับ
ต่อไปเราจะนำเสนอวิธีการต่อ ภาคจ่ายไฟ ของวงจร bridge rectifier เชิญต่อมาเราจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีปัดกีนะครับ ปัดกีแล้วก็ตะกั่ว เราจะ แล้วต่อไปก็คือ มัลติมิเตอร์ครับ เราจะใช้วัดกับหม้อแปลง แรงดันออกแล้วก็ แรงดันออก DC ว่าออกมาเท่าไหร่ ก่อนใช้เราต้อง ตั้งไว้ให้สูงไว้ก่อนนะครับ แล้วต่อมาอุปกรณ์ที่ใช้อีกคือหม้อแปลงแรงดัน 220 โวลต์ ไฟออก 24 DC แล้วก็ วงจร bridge rectifier ต่อออกมาที่ สายบวก ส่วนนี้คือสายลบ และสายนี้คือสายกาวนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เราต้องเช็คแหล่งจ่ายไฟก่อนนะครับ แหล่งจ่ายไฟ ว่ามีไฟเข้ากี่โวลต์ ไฟเข้าประมาณ 220 โวลต์ ไฟออกต้องวัดเอาครับ
ครับต้องตั้งมิเตอร์ไปที่ AC นะครับผม ตั้งไปที่สัก 50 ครับผม เริ่มวัดเลยนะครับ 24 โวลต์นะครับ ต่อไปนะครับ
เราก็จะเอาสายน้ำตาลกับสายแดงวัดกันนะครับ
24 โวลต์นะครับ ต่อไปสายแดงกับสายแดงนะครับ
48 โวลต์นะครับ
48 โวลต์ครับ
ต่อไป
ต่อไปจะเป็นการต่อวงจร bridge rectifier เข้ากับหม้อแปลงครับ
กลัวจะกลัว
บอก
เอาเสร็จแล้วนะครับเราจะ วัดวงจร bridge rectifier ที่ไฟกระแสออกมาแล้วแปลงออกเป็นไฟ DC นะครับ เราก็จะทำการวัดสายแดงกับสายดำนะครับ พอวัดสายแดงกับสายดำเสร็จแล้วเราก็จะมาวัดสายดำกับสายเหลืองนะครับ แล้วพอวัดเสร็จแล้วเราก็มาวัด สายแดงกับสายเหลืองนะครับ
ครับ มาดูที่มิเตอร์ครับผมขั้นตอนแรกให้ปรับไปที่ DC นะครับผม ปรับไปที่ประมาณ 250 ครับผม กันไว้ดีกว่าแก้
ครับ แล้วก็วัดครับ
วัดแดงกับดำนะครับผม
ไฟขึ้นประมาณ 36 โวลต์นะครับ
ต่อไปวัดดำกับเหลืองนะครับ
ไฟก็ขึ้นประมาณ 36 โวลต์ครับ ต่อไปวัดเหลืองกับแดงนะครับ ไฟขึ้นเป็น 72 โวลต์นะครับ สุดท้ายนี้พวกเรา ช่างอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น ชั้น ปวช 2 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ และขอขอบคุณอาจารย์วิสาปุญญาที่ช่วยสอนพวกเราทั้ง 4 คน ขอขอบคุณครับ
ครับ